บทที่ 1098 การก่อตัวของเทพโลหิต ในตอนแรกชายผู้มีอำนาจทั้ง 9 คนนี้ร่วมกันวางทางเพื่อผนึกระนาบเหวในเวลานี้คำสั่งผนึกเหล่านี้ในที่สุดก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งหลังจากผ่านไปหลายพันปี โทเค็นทั้ง 9 จมลงในกำแพงภูเขาและทันใดนั้นทางเดินเหวทั้งหมดก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเริ่มต้นจากโทเค็นทั้ง 9 เส้นสีทองขนาดใหญ่ก็รุมออกและแผ่ขยายไปยังส่วนลึกของทางเดินเหว แม้ว่าจะยังมีเสียงคำรามอยู่ในเส้นทางเหวแต่ในเวลานี้ก็มีความเสถียรมากขึ้นเล็กน้อย แท่นทรงกลม9แท่นค่อยๆโผล่ออกมาจากกำแพงภูเขาเฉาเตืองเจือกแหว่งและเป็นผู้นำเพื่อไปถึงตำแหน่ง 12 นาฬิกาตรงหน้าเขาและนั่งละงอบนแท่นนั้นเทพโลหิตอีก8องค์ต่างก็มาที่แท่นและนั่งขัดสมาธิ ใช้เลือดของฉันเป็นแนวทางทันใดนั้นเมฆหมอกเลือดก็ระเบิดออกมาจากร่างของเฉาเต๋อจื่อซึ่งถูกบีบออกจากรูขุมขนของเขาจนหมดหมอกเลือดลอยไปในอากาศและใบหน้าของเฉาเต๋อจื่อก็ซีดลง ใช้เลือดของฉันเป็นแนวทางอีก8คนก็ร่ายคาถาเช่นกันและเมฆหมอกเลือดก้อนใหญ่ก็ถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของพวกเขา หลังจากที่หมอกเลือดถูกปล่อยออกมามันก็ตกลงมาทันทีโดยไม่สูญเสียอะไร และรวมเข้ากับแพลตฟอร์มที่อยู่ด้านล่างโดยตรง ทันใดนั้นรูนสีทองทั่วทั้งถ้ำก็สว่างขึ้นทันทีสะท้อนให้เห็นทุกสิ่งในส่วนลึกที่สุดของเส้นทางเหวอย่างชัดเจน เมื่อมองลงมาจากด้านบนคุณจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าลึกเข้าไปในทางเดินมีหมอกสีดำขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาและได้ยินเสียงแตกหักอย่างรุนแรงอย่างต่อเนื่อง มีรัศมีสีม่วงเข้มจางๆส่องประกายในส่วนลึกของเหวพยายามแผ่ขึ้นไปด้านบน แต่ด้วยการฉีดเลือดจากเทพโลหิตทั้ง9วงเวทก็มีเสถียรภาพมากขึ้นโดยรู้สึกถึงความกดดันลดลง วิญญาณโดยกำเนิดฟังคำแนะนำของฉันวิญญาณโต้หลัวสร้างหลักฐานเสียงอันเร่าร้อนของราชาโครงกระดูกดังก้องไปทั่วเส้นทางเหวจานที่เขานั่งนั้นส่องแสงราวกับดวงอาทิตย์แล้วและรัศมีสีทองก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ารอบๆตัวของเขา ซูเออร์ติดตามและตะโกนเสียงดังวิญญาณแห่งน้ำฟังคำแนะนำของฉันวิญญาณของโต้หลัวสร้างหลักฐาน ซูซานกล่าวว่าวิญญาณแห่งไฟโปรดฟังคำแนะนำของฉันวิญญาณของโตหลัวสร้างหลักฐาน โลหิตสี่กล่าววิญญาณแห่งโลก ฟังคำแนะนำของฉันวิญญาณของโต้หลัวสร้างหลักฐาน5สายเลือดวิญญาณแห่งสายลมโปรดฟังคำแนะนำของฉันวิญญาณของโตหลัว สร้างหลักฐาน 6วิถีแห่งเลือดวิญญาณแห่งแสงสว่างฟังคำแนะนำของฉันวิญญาณของโตหลัวสร้างหลักฐาน ปราณโลหิตกล่าวว่าวิญญาณแห่งความมืดฟังคำแนะนำของฉันวิญญาณของโตหลัวกำลังสร้างหลักฐาน ซูป้ากล่าวว่าจิตวิญญาณแห่งกาลเวลาโปรดฟังคำแนะนำของฉันจิตวิญญาณของโต้หลัวสร้างหลักฐาน ซูจิวกล่าวว่าจิตวิญญาณแห่งอวกาศโปรดฟังคำแนะนำของฉันจิตวิญญาณของโต้หลัวได้สร้างหลักฐาน ในระหว่างการสวดมนต์9บทแผ่นทั้ง9จะส่องแสงด้วยสีที่ต่างกันน้ำเป็นสีฟ้าไฟเป็นสีแดงลมเป็นสีฟ้าดินเป็นสีเหลืองแสงสว่างเป็นสีขาว และความมืดเป็นสีดำสิ่งที่แปลกที่สุดคือเวลาและอวกาศเวลาเป็นทองคำที่ไม่อาจคาดเดาได้และอวกาศเป็นสีเงินที่ไม่มีตัวตนและเป็นลูกคลื่น วิญญาณโดยธรรมชาติทั้ง9บังบานอย่างเต็มที่ภายใต้การแนะนำของเทพโลหิตทั้ง9โดยใช้เลือดของตัวเองเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับวงเวทที่อยู่เบื้องล่าง รูปแบบเทพโลหิตนี้ถูกสร้างขึ้นร่วมกันโดยพลังอันยิ่งใหญ่ทั้ง9ประการตราประทับไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยการพึ่งพาความแข็งแกร่งของทั้ง9ดวงแต่ได้รับคำแนะนำจากพลังที่พวกมันสามารถช่วยผู้คนได้ และนำทางโต้หลัวผ่านอักษรรูนที่ซับซ้อนอย่างยิ่งพลังงานในทวีปมาบรรจบกันเพื่อสร้างตราประทับ สิ่งที่ใช้คือหลักการขับไล่ระหว่างทวีปโตหลัวกับโลกอื่นๆนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงปิดกั้นการมาถึงของเครื่องบินนรกมาเป็นเวลานาน ในเวลานั้นพลังอันยิ่งใหญ่ของระนาบขุมนรกเมื่อการผนึกกำลังจะเสร็จสิ้นได้ใช้กำลังทั้งหมดเพื่อทิ้งช่องว่างเล็กๆไว้รอบๆผนึกในที่สุด ปล่อยให้สิ่งมีชีวิตจากขุมนรกธรรมดาบางตัวผ่านไปได้โดยไม่ถูกผนึกฆ่านี่คือที่มาของข้อความเล็กๆ36ข้อมิฉะนั้นหากการผนึกดั้งเดิมประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์เครื่องบินอเวจีก็จะถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของค่ายเทพโลหิตคือการทำสัมพลังของบรรพบุรุษทั้ง9ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด นำพลังทางจิตวิญญาณโดยกำเนิดทั้ง9มาบรรจบกันบนผนึกและเปิดใช้งานผนึกให้อยู่ในระดับที่แข็งแกร่งที่สุด แม้ว่าในเวลานี้เทพโลหิตทั้ง9จะมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างจากบรรพบุรุษทั้ง9ดั้งเดิมแต่อย่าลืมว่าเมื่อ 6,000 ปีก่อนชุดเกราะการต่อสู้ในโลกปรมาจารย์วิญญาณยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ เทพโลหิตทั้ง9เหล่านี้ต่างก็มีชุดเกราะต่อสู้เพื่อช่วยเหลือพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะไม่ถึงทุกคนก็ตามระดับของ 99 พวกเขาสามารถนั่งบังคับบัญชาเฉาเต๋อจือตรงกลางได้แม้กระทั่งเหนือกว่ารุ่นก่อน ฮ่าฮ่า ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองเขาสามารถสร้าง1 ใน 3ของรูปแบบทั้งหมดได้ด้วยความช่วยเหลือของชุดเกราะคนอื่นๆยังสามารถอัปเกรดการฝึกฝนของพวกเขาเป็นซุปเปอร์โต้หลัวระดับ เมฆดำมืดบนท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนไปและรัศมีหลากสีก็ปรากฏขึ้นอย่างไม่ชัดเจนในสายตาของจางฮวนหยุนชายผู้แข็งแกร่งในระดับ 99 พลังจิตของเขาสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศได้อย่างชัดเจน โมเลกุลของธาตุอันอุดมสมบูรณ์ของสิ่งต่างๆมากมายคุณลักษณะในนั้นกำลังควบแน่นอย่างรวดเร็วภายใต้การนำทางของวงเวท วิญญาณโดยกำเนิดเหล่านี้เป็นกฎของทวีปดุลุพวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงการบุกรุกจากโลกอื่นอย่างไม่ต้องสงสัย ภายใต้การแนะนำของวงเวทพวกเขาเลือกที่จะปกป้องระนาบของตัวเองโดยไม่ต้องจองล่วงหน้า ปกคลุมไปด้วยรัศมีเก้าสีเช่นเดียวกับหน้ากากแสงขนาดใหญ่ที่ห้อยอยู่เหนือทางเดินเหวแสงเก้าสีถูกฉีดเข้าไปในเทพโลหิตทั้ง9ตามลำดับ จากนั้นจึงฉีดเข้าไปในวงกลมเวทมนต์ผ่านการนำทางของร่างกายของพวกเขา ทันใดนั้นเส้นสีทองบนวงกลมเวทมนต์ก็ส่องแสงเจิดจ้าและรอยแตกที่พังด้านล่างก็หยุดลงอย่างรวดเร็วและไม่สามารถแตกได้อีกต่อไปและดูเหมือนว่าจะจำเป็นต้องปิดด้วยซ้ำในอีกด้านหนึ่งในระนาบเหวร่างของราชาระเบิดออกมาด้วยพลังงานนรกที่บริสุทธิ์ที่สุดพลังงานนรกนี้หลั่งไหลเข้าสู่เส้นทางอย่างบ้าคลั่งราวกับสัตว์ประหลาดที่ฉีกขาดออกจากรอยแตกอาฉีดพลังอันลึกล้ำให้มากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ระหว่างสองเผ่าพันธุ์อีกต่อไปแต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่อกฎของระนาบทั้งสองอีกด้วยเสียงกรีดร้องที่เจาะหูยังคงคำรามลึกลงไปในเหว จางฮวนหยุนยกมือขึ้นเตรียมเกราะป้องกันและเตรียมคลื่นกระแทกบุคลากรทุกคนอยู่ในสถานะเตือนภัยสีแดง แม้ว่าเทพโลหิตทั้ง9จะรักษาผนึกให้เสถียรแล้วเนื่องจากเครื่องบินเหวลึกต้องการทำลายผนึกไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม สิ่งที่พวกเขาจะต้องเผชิญคือกระแสน้ำเหวขนาดใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชายผู้แข็งแกร่งของกองทัพเทพโลหิตได้รวมตัวกันอยู่ด้านหลังจางฮวนหยุนแล้วไม่นับเทพโลหิตทั้ง9มีปรมาจารย์วิญญาณระดับโต้หลัวมากกว่า10คนในกองทัพเทพโลหิตในเวลานี้ พวกเขาทั้งหมดสวมชุดเกราะต่อสู้3ตัวละครและกำลังรอการต่อสู้ที่จะมาถึงอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ในขณะนี้ลึกลงไปในระนาบเหว ข้าแต่พระเจ้าราคาสูงเกินไปรอยแตกเปิดแล้วแต่มนุษย์ไม่รู้ว่าพวกเขาใช้วิธีใดในการผนึกให้มั่นคงยิ่งขึ้น มันยากสำหรับเราที่จะเร่งรีบผ่านพ้นไปข้ากลัวการเสียสละของ10กษัตริย์ยังไม่พอเรา หุบปากถ้า10ไม่ได้ผลก็แค่15ถ้า15ไม่ได้ผลก็แค่20เราต้องไม่ให้โอกาสมนุษย์ได้พักฟื้น ฉันรู้สึกได้แล้วว่ามีกฎในโลกมนุษย์ที่สามารถสมบูรณ์ได้ ทำลายโลกทั้งใบของเราพลังของระนาบกำลังถูกสร้างขึ้นคราวนี้น่าจะเป็นโอกาสเดียวของเราและเราต้องไม่ให้โอกาสมนุษย์ได้พัฒนาพลังแบบนั้น ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ บูมบูมบูม ในขณะนี้ระนาบขุมนรกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกครั้งชั่วขณะหนึ่งกฎนั้นวุ่นวายและสิ่งมีชีวิตจากขุมลึกที่อ่อนแอจำนวนนับไม่ถ้วนก็สลายตัวไปในระนาบของพวกมัน ดวงตาที่เปื้อนเลือดเป็นประกายและพลังงานอันดุร้ายก็ระเบิดทันทีทำให้ระนาบเหวอันรุนแรงสงบลงเล็กน้อย ราชามดเสร็จแล้วเมล็ดระนาบของมันก็หายไปด้วย ทีนี้คุณก็เข้าใจแล้วว่าทำไมฉันถึงอยากสู้ตายกับมนุษย์ในเวลานี้ ถ้าเราไม่สู้หนักๆในอนาคตอันใกล้นี้มีโอกาสมากที่เราจะไม่รุกรานมนุษย์โลกแต่โลกมนุษย์จะทำลายเราโดยสิ้นเชิง ท่ามกลางเสียงคำรามต่ำออร่าของพระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็แผ่ออกไปด้านนอกและแสงสีแดงเลือดก็ทะลุผ่านสิ่งกีดขวางนับไม่ถ้วนและโจมตีอย่างแรงที่ผนึกทางที่ประกอบด้วยอักษรรูนสีทองนับพัน บูม เทพโลหิตทั้ง9ที่คอยดูแลผนึกต่างก็สั่นไหวและทั้ง3ที่มีการฝึกฝนที่อ่อนแอที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะพ่นเลือดออกมาเต็มปาก การแสดงออกของเฉาเต๋อจือเปลี่ยนไปและด้วยมือขวาของเขาชูนิ้วขึ้นไปในอากาศดาบไร้ความปราณี3เล่มก็ยิงออกไป ลอยอยู่เหนือหัวของโลหิต7 8 9ตามลำดับช่วยพวกเขาปราบปรามผนึกที่อยู่ข้างใต้พวกเขา ในเวลานี้หัวใจของซูจิ๋วเต็มไปด้วยความสุขเนื่องจากเขาแพ้ถังวูหลินจึงอาจกล่าวได้ว่าเขาพยายามฝึกฝนอย่างเต็มที่ในเดือนที่ผ่านมาในที่สุดเขาก็ก้าวหน้าไปมากและแม้แต่ระดับพลังยุทธของเขาก็ดีขึ้นหนึ่งระดับ ประสบการณ์นี้ทำให้เขาค่อนข้างผ่อนคลายในกระบวนการปกป้องผนึกในขณะนี้ก่อนจะเปลี่ยนมันอาจเป็นมากกว่าแค่การกระอักเลือดออกมา ท่ามกลางเสียงคำรามอันรุนแรงรอยแตกในผนึกที่เริ่มปิดก็ระเบิดขึ้นอีกครั้งและกระแสอากาศสีดำอันอุดมสมบูรณ์ก็หลั่งไหลออกมากระแสอากาศเหล่านี้เริ่มควบแน่นและก่อตัว กลายเป็นสิ่งมีชีวิตจากขุมนรกจำนวนนับไม่ถ้วนรีบวิ่งไปยังทางออกของเส้นทางอย่างบ้าคลั่งในบรรดาสิ่งมีชีวิตจากขุมนรกเหล่านี้มีราชาแห่งขุมนรกอย่างน้อย5องค์ปรากฏตัวขึ้น ตอนที่1099ชั้น9จักรพรรดิดำ ในหมู่พวกเขาราชาเวที่นั่งอยู่ตรงกลางก็ดูไม่ต่างจากผู้หญิงมนุษย์เธอสวมชุดหนังสีดำโดยมีปีกสีดำ2ปีกกางอยู่บนหลังเธอมีรูปลักษณ์ที่สวยงามมาก และผมยาวสีดำของเธอก็เหมือนกับมีแผ่นดิสอยู่ที่ด้านหลังศีรษะของเธอเมื่อเปิดขึ้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาที่แหลมคม ในสายตาที่เย็นชาของเธอราวกับว่าเธอสามารถมองไปทั่วทั้งโลกได้เธอชี้ไปที่ทางออกด้วยมือขวาของเธอและสิ่งมีชีวิตในนรกหลายพันตัวก็รุมกันออกมาในทันที จักรพรรดิดำการแสดงออกของจางฮวนหยุนเปลี่ยนไปและเขาก็จำบุคคลนี้ได้ทันที หลังจากต่อสู้กับระนาบนรกมานานกว่า 6,000 ปีแล้วกองทัพเทพเทพโลหิตจึงมีข้อมูลเพียงพอเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในนอนกอ แม้ว่าราชาแห่งขุมนรกจะสามารถโจมตีได้จากระยะไกลในทุกๆกระแสน้ำของขุมนรกและไม่สามารถลงไปได้ทางกายภาพแต่ก็ยังมีการคาดการณ์ที่จะปรากฏขึ้นในหลายกรณี ด้วยการฉายภาพเหล่านี้มนุษย์ได้ตั้งชื่อต่างๆมากมายแก่ราชาแห่งขุมนรกอย่างน้อยก็มากกว่าครึ่งหนึ่งของราชาแห่งขุมนรกในขุมนรก108นั้นได้ถูกมนุษย์มองเห็นแล้ว จักรพรรดิดำที่อยู่ตรงหน้าเขาคือผู้ที่ปรากฏตัวมากที่สุดในบรรดา10อันดับแรกของจักรพรรดิเธออยู่บนระดับที่9ของขุมนรก และเธอเป็นจักรพรรดิองค์ที่9ของขุมนรกเฉพาะผู้ที่อยู่ใน10อันดับแรกเท่านั้นจึงจะมีคุณสมบัติเป็นจักรพรรดิ ในนรกมีสถานะที่เหนือธรรมชาติ จักรพรรดิดำเป็นผู้นำของตระกูลจักรพรรดิดำและครอบครองพลังอันน่าสะพรึงกลัวของกึ่งเทพก็เพียงพอที่จะเปรียบเทียบกับเมื่อมนุษย์สวมชุดเกราะต่อสู้สี่คำพลังของมันแข็งแกร่งมากจนแม้แต่การฉายภาพก็ยังสร้างปัญหามากมายให้กับโลกมนุษย์ ครั้งนี้เหวพยายามอย่างเต็มที่ที่จะใช้ช่องว่างก่อนหน้านี้เพื่อเปิดรอยแตกในผนึกสิ่งแรกที่ปรากฏขึ้นคือร่างของจักรพรรดิดำนี่แสดงให้เห็นว่าครั้งนี้ระนาบเหวลึกมุ่งมั่นเพียงใด ดูเหมือนจะเข้าใจคำพูดของจางฮวนหยุนเขาเงยหน้าขึ้นแล้วมองดูเขาพวกเขาสบตากันจางฮวนหยุนรู้สึกว่าดวงตาของเขาเหมือนเข็ม แม้ว่าเขาจะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับ 99 แต่เขาเพิ่งเข้าสู่ระดับนั้นได้ไม่นานมานี้และในแง่ของการฝึกฝนเขายังคงด้อยกว่าการดำรงอยู่ในระดับโต้หลัวผู้โหดเหี้ยมและจักรพรรดิดำแม้แต่ร่างของจักรพรรดิดำก็สามารถเคลื่อนย้ายไปยังระนาบเหวได้ ดังนั้นหากราชาเหวลึกระดับจักรพรรดิอื่นถูกเคลื่อนย้ายมาที่นี่ด้วยพวกเขาจะไม่สามารถต่อสู้กับมันได้จริงๆโชคดีหลังจากที่สิ่งมีชีวิตจากขุมนรกจำนวนมากถูกเคลื่อนย้ายออกไป พลังงานขุมลึกที่รองรับรอยแตกในผนึกที่แตกร้าวก็อ่อนแอลงอย่างมาก ภายใต้การปราบปรามของรูปแบบเทพโลหิตมันได้รับการเยียวยาอย่างมากเห็นได้ชัดว่าภายในระยะเวลาอันสั้นบางทีผู้มีอำนาจมากมายจะถูกส่งมาที่นี่อีกครั้ง จักรพรรดิทั้งห้าไม่ได้โจมตีทันทีแต่มีจักรพรรดิดำเป็นศูนย์กลางพวกเขาถูกแขวนไว้ลึกลงไปในทางเดินและมองขึ้นไปที่ทางออก สิ่งมีชีวิตจากขุมนรกจำนวนนับไม่ถ้วนเป็นเหมือนระเบิดพุ่งออกไปอย่างบ้าคลั่งทันใดนั้นการป้องกันก็รู้สึกแน่นหนาโชคดีด้วยความพยายามร่วมกันของเทพโลหิตทั้ง9แห่งค่ายเทพโลหิต ผนึกทางเดินจึงเสถียรชั่วคราวมิฉะนั้นหากราชาอเวจีจำนวนมากรีบออกไปในภายหลังมันจะเป็นหายนะที่น่าสะพรึงกลัวมากยิ่งขึ้น การยิงปืนใหญ่กลายเป็นเสียงคำรามหนาแน่นในทันทีเปลี่ยนเส้นทางเหวทั้งหมดให้กลายเป็นทะเลแห่งพายุพลังงาน สิ่งมีชีวิตจากขุมนรกที่ตายแล้วกลายเป็นพลังงานจากขุมลึกและส่งผลกระทบต่อผนึกในทางกลับกันในขณะที่สิ่งมีชีวิตจากขุมลึกต่อไปนี้ยังคงพุ่งเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเวลา 6,000 ปีที่เทคโนโลยีนำทางจิตวิญญาณของมนุษย์ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับเมื่อ 6,000 ปีก่อนผู้คนมีลูกกระสุนปืนใหญ่นำวิถีด้วยวิญญาณคงที่เพียง 9 ระดับเท่านั้น แต่ตอนนี้มีลูกกระสุนปืนใหญ่นำวิถีด้วยวิญญาณแบบคงที่ถึง 12 ระดับซึ่งสามารถทำลายได้แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นวิทยาลัยเชรค ในช่วง 6,000 ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีของมนุษยชาติมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมมาก แม้ว่ากองทัพเทพโลหิตจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของลำดับชั้นทางทหารของรัฐบาลกลางแต่สภาสหพันธ์ก็ไม่กล้าที่จะลดการสนับสนุนกองทัพเทพโลหิตลงครึ่งหนึ่งไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม เมื่อ 6,000 ปีก่อนการรุกรานแผ่นไผ่ด้วยขุมนรกสิ่งมีชีวิตถูกระบุว่าเป็นความลับสุดยอดของสหพันธ์การรับรองประสิทธิภาพการต่อสู้ของกองทัพเทพโลหิตยังถูกระบุว่าเป็นลำดับความสำคัญสูงสุดของสหพันธ์ ดังนั้นเป็นเวลา 6,000 ปีที่ตำแหน่งการป้องกันของกองทัพเทพโลหิตและอาวุธต่างๆล้วนเป็นเทคโนโลยีของรัฐบาลกลางล่าสุด แม้แต่อาวุธบางอย่างที่ยังอยู่ในขั้นทดลองก็ยังได้รับการจัดเตรียมไว้ที่นี่ผ่านการสู้รบอย่างต่อเนื่องกับสิ่งมีชีวิตนรกในช่องสาขาและ ทำการปรับเปลี่ยนและปรับปรุง อาวุธและอุปกรณ์ในปัจจุบันของมนุษยชาติไม่หวาดกลัวแม้แต่ต่อหน้าราชาแห่งขุมนรกเหล่านี้สิ่งที่ลำบากที่สุดเกี่ยวกับระนาบขุมนรกก็คือความสามารถอมตะของพวกมันมาโดยตลอด นี่คือสาเหตุที่เฉาเต๋อจือมีความสุขมากเมื่อเขาเห็นหอกมังกรทองของถังวูหลินสามารถกลืนพลังงานแห่งนรกได้อย่างแท้จริง แน่นอนว่าเงื่อนไขเบื้องต้นในการต้านทานได้คือระนาบนรกไม่สามารถรุกรานโลกมนุษย์ได้เต็มที่ ไม่เช่นนั้นก็จะเทียบเท่ากับความขัดแย้งจากระนาบเดียวซึ่งจะนำภัยพิบัติร้ายแรงมาสู่มวลมนุษยชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อมนุษย์ตายไปแล้วไม่มีทางที่จะฟื้นคืนชีพได้เหมือนสัตว์นรก ดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามเราจะต้องปกป้องทางเหวซึ่งเป็นที่ตั้งของกองทัพโลหิต ในตอนนี้การแสดงออกของจางฮวนหยุนซีดลงแม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์มากกว่า60ปีในการเผชิญหน้ากับสัตว์นรกแต่ใจของเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตึงเครียดในขณะนี้ เขามีประสบการณ์ในการต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลจริงๆแต่หลักฐานนี้ถูกจำกัดในระดับหนึ่งจักรพรรดิในชั้น10ไม่ได้ปรากฏตัวในโลกมนุษย์มานับไม่ถ้วนแล้ว เขาไม่สามารถเสี่ยงที่จะแอบเข้าไปในระนาบเหวเพื่อสัมผัสกับความแข็งแกร่งของราชาแห่งนรกได้ในเรื่องนี้เต้าโหลผู้โหดเหี้ยมซึ่งเป็นสายเลือดมีประสบการณ์มากกว่าเขามาก การตายติดต่อกันของราชาปีศาจหกเล็บและราชามดทำให้พวกเขามั่นใจอย่างมาก แต่ราชาทั้ง5ที่ตามมานั้นไม่ใช่สิ่งที่อาวุธและอุปกรณ์ในปัจจุบันเหล่านี้สามารถต้านทานได้อีกต่อไป มีเพียงการปล่อยอาวุธทำลายล้างที่ทรงพลังกว่านี้เท่านั้นจึงจะสามารถต้านทานได้แต่ปัญหาคือเขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิดำจะทรงพลังแค่ไหนอันดับที่9เขาเป็นผู้นำของกลุ่มสีดำและสีเหลืองตัวตนนี้เพียงพอที่จะทำให้กองทัพเทพโลหิตเกรงกลัวเขา คุณรู้ไหมแม้ว่าจะมีจักรพรรดิดำเพียงคนเดียวแต่มันจะเป็นงานใหญ่อย่างยิ่งในช่องสาขาไม่ต้องพูดถึงจักรพรรดิดำที่ปรากฏตัวต่อหน้า เผ่าจักรพรรดิดำเป็นเผ่าพันธุ์ที่หายากมากในบรรดาชั้นต่างๆของระนาบเวแต่พลังการต่อสู้ของแต่ละคนนั้นทรงพลังมากในแง่ของพลังการต่อสู้โดยเฉลี่ยมันสามารถติดอันดับ1ใน5อันดับแรกในนรกทั้งหมดได้ เมื่อตอนที่เขายังเด็กจางฮวนหยุนก็ต่อสู้กับจักรพรรดิดำเขายังคงจำความลำบากใจในตอนนั้นได้อย่างชัดเจน จักรพรรดิดำมีพลังมากใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าจักรพรรดิดำนั้นทรงพลังเพียงใด เสียงคำรามยังคงดำเนินต่อไปและความหนาแน่นของการยิงปืนใหญ่ก็เพิ่มขึ้นทหารของกองทัพเทพโลหิตแสดงให้เห็นคุณภาพสูงมาก พวกเขาไม่ได้ตื่นตระหนกเมื่อเผชิญกับผลกระทบที่รุนแรงเช่นนี้พวกเขาเปลี่ยนช่องพลังงานอาวุธต่างๆอย่างต่อเนื่องตามหลายปีและได้นำอาวุธสำรองบางส่วนไปใช้ เตรียมระเบิดที่มีฤทธิ์กัดกร่อนใบหน้าของจางฮวนหยุนซีดลงในขณะที่เขาออกคำสั่งทีละคน วิญญาณนำทางทรงกระบอกขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า30เมตรค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นดินไม่ไกลจากทางออก ทรงกระบอกทาสีเขียวเข้มมีลายหัวกะโหลกสีดำดูสิคุณจะสัมผัสได้ถึงมัน สยองขวัญ กระบอกถูกชี้ในแนวทแยงมุมไปในทิศทางของเหวและมีพลังงานผันผวนเล็กน้อยมาจากภายใน ในเวลานี้ด้วยสิ่งมีชีวิตจากขุมนรกจำนวนนับไม่ถ้วนที่พุ่งทะยานขึ้นไปทุกวิถีทางการปิดล้อมก็เข้าใกล้ทางออกของทางเดินมากขึ้นเรื่อยๆระเบิดกัดกร่อนไฟไหม้ตามคำสั่งของจางฮวนหยุนรัศมีสีเขียวเข้มสว่างขึ้นภายในกระบอกสีเขียว จากนั้นลูกบอลแสงสีเขียวเข้มก็บินขึ้นไปวาดเส้นที่สวยงามในอากาศ พาราโบลาพุ่งตรงไปที่ศูนย์กลางของวงกลมตรงทางออกช่องเหว การปิดล้อมที่ทางออกของเส้นทางเหวหยุดครู่หนึ่งและสิ่งมีชีวิตในนรกเบื้องล่างก็ฉวยโอกาสจากสถานการณ์และรีบรุดไปข้างหน้าแต่ลูกบอลแสงสีเขียวเข้มขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ30 เมตรได้ตกลงไปในตัวแล้ว